สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่ ชวนรู้จักเสียงสัญญาณเตือนภัยสึนามิ เสียงที่อาจช่วยชีวิตคุณได้ในไม่กี่วินาที เสียงสัญญาณเตือนภัยจากหอเตือนภัยสึนามิ ในพื้นที่เสี่ยงเป็นกลไกสำคัญ ในการแจ้งเตือนประชาชนให้สามารถอพยพหนีภัยได้ทันเวลา ช่วยลดความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้น เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจ และเตรียมความพร้อมให้กับประชาชนอย่างถูกต้อง สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่ จึงขอแนะนำให้ประชาชนทำความรู้จักกับเสียงสัญญาณเตือนภัยสึนามิ เมื่อเกิดเหตุการณ์จริง โดยแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบหลักได้แก่
M2 เกิดแผ่นดินไหวในทะเลและอาจเกิดสึนามิ ขอให้ประชาชนอพยพขึ้นที่สูงโดยเร็ว
โปรดทราบ โปรดทราบ เกิดแผ่นดินไหวในทะเล อาจเกิดคลื่นสึนามิ ขอให้ออกจากชายหาดให้ไกลที่สุด ไปยังพื้นที่สูงโดยด่วน
Attention please. Attention please. There is an earthquake in the sea. Tsunami is expected. Please leave the beach as far as possible for higher ground urgently.
M3 สึนามิมาแล้ว ขอให้อพยพโดยด่วน
โปรดทราบ โปรดทราบ ขณะนี้เกิดคลื่นสึนามิ ขอให้ออกจากชายหาดให้ไกลที่สุด ไปยังพื้นที่สูงโดยด่วน
Attention please. Attention please. There is a tsunami. Please leave the beach as far as possible for higher ground urgently.
และสัญญาณสุดท้ายคือ M9 สถานการณ์คลี่คลาย และขอให้เริ่มการช่วยเหลือผู้ประสบภัย
โปรดทราบ โปรดทราบ ขณะนี้สถานการณ์กลับสู่สภาวะปกติแล้ว ขอให้ดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่อไป
Attention please. Attention please. The situation is back to normal. Please continue to rescue the victim.